ห้าจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง สี่ บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง คูณ สิบ ยกกำลัง หก ในกรณีที่เจอโจทย์แบบนี้ จะเห็นว่ามีชุดของตัวเลขอยู่ สอง ชุด ชุดแรกคือวงเล็บนี้นะครับ ห้าจุดห้า คูณ สิบ กำลัง สี่ อีกชุดหนึ่งคือ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง คูณ สิบ ยกกำลัง หก เขาให้มาดำเนินการในการบวกกัน ในกรณีที่เจอแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือปรับนะครับ เลขยกกำลังให้เหมือนกันซะก่อนนะครับ ยกกำลังให้เหมือนกันก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถทำโจทย์ได้ ดังนั้นในการปรับของเรานะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะปรับแบบไหน ในกรณีนี้ครับ ครูจะปรับให้เป็น สิบ ยกกำลัง สี่ ดังนั้นตรงนี้ครับ มันเป็น สิบ ยกกำลัง หก อยู่ ครูจะต้องปรับให้เป็น สิบ ยกกำลัง สี่ โดยครูจะนำตรงส่วนนี้มาแก้ไขนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง นะครับ ครูก็จะคิดว่า ศูนย์จุดศูนย์สามสอง เนี่ย ครูจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของผลคูณของเลขยกกำลังนะครับ ตอนนี้ครูไม่รู้แหละว่ามันจะเป็นเลขอะไรนะครับ แต่ว่าต้องเปลี่ยนให้เป็นรูปการคูณที่เป็นเลขยกกำลังนะครับ ที่มีฐานเป็น สิบ สิบ อันเลขอะไรไม่รู้แล้วคูณกับ สิบ แบบเนี้ย สิบ ควรจะยกกำลังอะไรนะครับ เพื่อให้ไปดำเนินการกับ สิบ ยกกำลัง หก แล้วได้ สี่ ตอนนี้เราก็เลยพบว่า สิบ ควรจะต้องเป็น สิบ ยกกำลังลบสองนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า สิบ กำลังลบสอง เมื่อนำไปคูณกับ สิบ ยกกำลัง หก ตามกฎการคูณของเลขยกกำลังที่มีฐานเหมือนกัน จะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันจะเป็น สิบ ยกกำลัง หก บวกกับลบสอง ก็จะได้เป็น สิบ ยกกำลัง สี่ ดังนั้นตอนนี้ครูก็ได้เล็งไว้แล้วว่าจะต้องเปลี่ยน ศูนย์จุดศูนย์สามสอง ให้เป็น สิบ ยกกำลังลบสอง ให้ได้นะครับ ก็เลยตรึงไว้ว่าต้องเป็น สิบ ยกกำลังลบสอง คราวนี้ไอในการปรับตรงนี้มันจะมีชุดตัวเลขข้างหน้าตรงนี้อยู่ไอ้ตรงสี่เหลี่ยมเนี้ยครูจะเปลี่ยนเป็นเลขอะไรนะครับ ให้มันสอดคล้องกัน ในกรณีนี้ครูสามารถเปลี่ยนเป็น สามจุดสอง ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า สามจุดสอง เนี่ย เมื่อคูณกับ สิบ ยกกำลังลบสอง แล้ว มันมีค่าเทียบเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสอง นะครับ ตัวเลขมันได้เท่ากันครับ พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็สามารถที่จะนำมาเขียนเป็นบรรทัดต่อไปได้ว่า ห้าจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลัง สี่ บวกกับ สามจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง คูณกับ สิบ ยกกำลัง หก อย่างที่ครูบอกไปว่า เดี๋ยวพอเราทำต่อไปนะครับ ไอ้ตรงนี้เรายังลอกเหมือนเดิมนะครับ ห้าจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังสี่ บวกกับตรงนี้ลอกไปเหมือนเดิม สามจุดสอง แต่สิ่งที่กระทบกันก็คือตรงนี้ครับ มันจะได้เป็น สิบ ยกกำลังสี่ ตามที่บอกไปว่าปรับเลขยกกำลังให้เหมือนกันก่อน พอปรับเลขยกกำลังให้เหมือนกัน ในการทำโจทย์แบบนี้นะครับ เขาก็จะนำเลขที่อยู่ด้านหน้านะครับ มาบวกกัน ห้าจุดห้า มาบวกกับ สามจุดสอง แล้วหลังจากนั้นก็คูณด้วย สิบ ยกกำลังสี่ แค่ตัวเดียวนะครับ สิบ ยกกำลังสี่ แค่ตัวเดียว มันก็จะได้เป็น ห้าจุดห้า บวก สามจุดสอง ได้ แปดจุดเจ็ด แล้วก็คูณด้วย สิบ ยกกำลังสี่ และเมื่อเราดูตรงบรรทัดนี้นะครับ เราก็พิจารณาด้วยว่าคำตอบเนี้ยมันเป็นรูปแบบสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ หรือ scientific notation แล้วหรือยังนะครับ ในกรณีของคำตอบข้อนี้ แปดจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสี่ เป็นรูปแบบสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ scientific notation เรียบร้อยแล้ว ข้อนี้ก็ตอบ แปดจุดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังสี่ ได้เลย